วันนี้ผมมาอัดเกม Doom กันอีกรอบ แต่รอบนี้ mod อัปเดต สามารถสไลด์แบบนี้ได้ กลิ้งหลบไปมาได้ โอเค
I am not afraid of the storm that comes my way. When it hits, it shakes me to the core and makes me stronger than before. It's not a question about trust, but will you stand with us? Can you feel it?
สวัสดีครับ ผม FINO Doom ซึ่งวันนี้ผมจะมาอัดเกม Doom เหมือนเดิม โอเค งั้นเริ่มเลยดีกว่า เหมือนจะสโลว์อ่ะ ปึ๊บ เยอะเหมือนเดิม เงินอันนี้ก่อน จัดการต่อเนื่องเลย อุ้ย ลูกสุนหมด เวลาลูกสุนหมดปุ๊บแม่ง ไม่น่ารอด ปาระเบิดไป โอ้ โอ้ โอ้ยา ปล่อยไปบอย อัปเดตแล้วแต่ มันก็ฝืดๆหน่อย โอ้ยเกลียดไอ้ลูกไฟนี่จุง ยิงแม่ง ยิงไม่โดน ไปเลย แขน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  เปิดอันติวับ เข้ามาดิ อุ้ย เรื่องปืนได้ เรื่องปลอมไม่รู้ไป ระยะไปไม่ค่อยไกล ถ้าหมด ใหม่เดี๋ยวนี้มันก็จะไกลขึ้น มากกว่าเดิม ไปทางนี้ก่อน ปาระเบิดไป เช็ค นี่แหละเขาเรียกว่าเช็คแบบแม่นยำ ฝั่งนี้หนึ่ง ฝั่งนี้หนึ่ง ให้ฟรี ให้ฟรีแบบไม่เสียตังค์ โอ้ ข้อดีของแบบนี้มี นิดนึง แค่นี้เดียวเอง ดูสไลด์ ทีบ อ้วนเกิน ใหญ่เกิน ไม่น่าไหว โอ้ย สไลด์ติดขัด โอเคไปต่อเนื่อง เกมนี้ก็เหมือนเดิม ทุกอย่าง เหมือน EP 2 กับ EP 1 จะปรับแมป แต่จะเขียนเป็น EP พิเศษแล้วกัน เผื่อทุกคนคิดถึง ก็จะมากันได้ กับโหมดนี้ได้ตลอดเวลา เล่นต่อเนื่องเลย ตาย นี่แหละเกาะ เก็บไว้ข้างในนะ เก็บก่อน นี่คือโบสถ์ อันนี้ก็โบสถ์นะ มีโบสถ์มีอะไรพร้อม ใกล้จะจบคลิปแล้วฮะ เตะ เตะ เช็คก่อนว่าตายหมดยัง โอเค ตอนนี้ผมเล่นจนจบแล้ว ต่ออีกสักตาไหม ต่อตาต่อไป เริ่ม ผมต่อให้เลย แต่ข้อดีของการสไลด์ลงคือ แต่ถ้าสไลด์ลงจากเหวนะ โอ้ ไม่น่ารอด มีแล้ว ปืน เยอะซะด้วย มันมีอีกหมอดหนึ่งชื่อว่าหมอดโปรเจกต์อะ ซึ่งเราไม่ไหว ไม่น่าอัดได้ ถ้าอัดกันแล้ว ก็ เราอะเซนเซอร์ไม่เป็น เสียดายอย่างเดียว ตัวนี้มันกระโดดสูงไม่ได้ แม่นยำจังวะแป๊บเดียวก็โดนหัวแป๊บเดียวก็โดนหัว สไลด์ไม่ค่อยไกล ไปอย่างเดียว ไอ้ฝาน โอเค อาจจะไม่เหมาะอายุน้อยไปหน่อย ถือว่าเป็นคำเตือนแล้วกันว่าความรุนแรงไม่ดีต่อเด็ก เป็นคำเตือนจากรุ่นพี่ เตือนต่อเด็กเลย ไอ้ที่เล่นเพราะเนื่องจาก เล่นให้ดู ว่า เกมมันสนุกจริง ถ้าเล่นดีๆอ่ะ แต่แรงระเบิดมันแรงเกิน ทำให้เรานั้นเล่นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ที่ทำเตะ Go fuck yourself! Get off, scum! ตอนนี้รู้แล้วว่าปุ่ม Fuck yourself! ชูแบบเนี้ย Go fuck คือ yourself! ปุ่มไหน แต่ต้องไปตามหา วิธีคือให้คุณกด3แป้นพิมพ์เนี่ย มันจะมีปุ่มใดปุ่มหนึ่งเนี่ย ที่มันจะพูด King K I H H G F F เปลี่ยนลูกศร H D A ตีบ E กิ้ง เนี่ยปรับมันจะมีตามปุ่มนี้ เนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่า เล่นตามปุ่ม W Z S D C
Fuck yourself!
C
Go fuck yourself!
ความจริงปุ่มปัจจุบันคือ H H fuck yourself นั่นแหละ โอเค ปิดเกมกัน ถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.